สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปืนลูกซองออโต้ มาให้เพื่อนๆชม เป็นอาวุธในคลังหลวงนะครับ เป็นปืนลูกซอง remington เอ็ม หนึ่งพันร้อย บรรจุหกนัดคาลำครับ ในหลอดบรรจุได้ห้านัด ปืนเก่าครับ อายุก็ ไม่แน่ใจครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะมีขายแล้วครับ รุ่นนี้ หยิบจับปืนทุกครั้งก็ ตรวจเช็คครับ ไม่มีครับ เพราะผมก็เช็คไปแล้วรอบนึง ในหลอดบรรจุไม่มีกระสุนครับ เคลียร์ แล้วก็ลั่นไกลไปทางทิศทางที่ปลอดภัยครับ นี่ครับ เคยยิงหลายทีครับ เคยยิงอยู่หลายหลายครั้งเหมือนกันครับกระบอกนี้ กลุ่มกระสุนก็ออกค่อนข้างจะบานครับ เป็นกระด้งเลย สวยครับ ใช้ขนาดกระสุนสิบสองเกจนะครับ นี่ลูกกระสุนมัน นะครับบรรจุได้ห้านัด บวกหนึ่งนัดในรังเพลิง remington พันร้อย ลำกล้องน่าจะประมาณสิบสี่นิ้วไหมครับ ผมก็ไม่เคยวัด แต่เหมาะครับ เคลียร์ นี่ครับเพื่อนๆสวยครับ มีไว้ปกป้องประเทศชาติและผืนแผ่นดินไทยครับ อาวุธพวกนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ